สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เนาะค่ะวันที่ 28 สิงหาคม พศ 2566 ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะก็จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาหาครูบาวัดป่าค่ะมื้อนี้ครูบาได้ไล่ไปหาบ่าวเฒ่าเนาะค่ะว่า ครูบาฝันดีเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะว่าครูบาเพิ่นจะฝันว่าจังใด เพิ่นว่าฝันใดเป็นโตเพิ่นไล่บอกบ่าวเฒ่าเนาะค่ะท่านผู้ชม มาฟังนำกันว่า เพิ่นจะฝันว่าจังใดค่ะ
มันบ่ มันแจ้งมันคมนี่แหละ
เอากราบนมัสการครับครูบาครับ
เออเอาซะ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับโอ้เห็นไล่ไปบอกดวนมา ฝันได้เป็นตัว
เป็นโตนะวันโกน
ฝันเห็นเป็นตัวได้ดิครับ
แม่น
ขึ้นมัน
เขาเขียนให้นี่แหละ
เขียนให้เป็นตัวเลยบ่
แม่น
อืม
ฝันน่ะฝันไปพ้อพระธุดงค์ออกมาจากถ้ำกับลูกศิษย์ลูกศิษย์เป็นโยม
ครับ ครับ
นี่ลูกศิษย์น่ะพายบริขารเขาส่งเมื่อยล่ะพุ่นเด้อตัวดีอยู่ทางหลังพุ่นเด้อว่าซั่นนะว่าตัวดี
ครับ
ค่ะ
อืม
อยู่ทางนำลูกศิษย์พุ่นนะว่า
ครับ
แล้วย่างไปก็ลูกศิษย์ก็เลยจับออกมาจากถุงยามเขียนให้
เขียนให้เลย
เขียนจังซี่ล่ะตามฝันเลย
อืม
เด้อ
ครับ โอ้
เขียนจังซี่แหละแต่อันนี้บ่มี
อืม อันนี้คือว่าเขียนให้หา
ล่างเลยนี่
นี่เขียนให้
แต่ตัวหนังสือนี่สิห่างระยะนี้แหละเขาบ่
ล่างเหรอ ห่างระยะนี่
แม่น
5กับ7นี่บ่
เป๊ะในฝันเป๊ะเลย
อื ม ล่าง ท่านผู้ชม
แม่น
เอาแต่ว่า57นี่ก็ตรงกับไอ้ที่ครู่บาก็เป็นเลข อยู่ในชุดที่ครู่บาให้เด้
มันก็อยู่ในชุดนี่ล่ะ
นี่เห็นไหมครับ
แต่บัดนี้เขาพอมาเขียนให้ล่าง
752นี่ท่านผู้ชมนะครับ ชุดที่ครู่บาให้ตรงวด783นะครับแล้วก็752
อันนี้นะมันเป็นโต เป็นโตอันนี้นะมันบ่เป็นโต
ครับ
ฝันปลาสามโตมันบ่มีมันบ่ทันได้ฝันหยังก็เลย
อืม
อันนี้น่ะเป็นโตอยู่แต่มันหัก ก็พอลางๆนี่ล่ะแต่ก็มักเจ้าของเป็นเจ็ดนี่น่ะมันก็อยู่แต่เฮามันฝันจังซี่มันเป็นจังซี่เด้
ครับ เป็นล่างเลย57เลย
แม่น
โอ้เอา ครู่บา ปูอยู่ปราสาทเพิ่นว่าจังไดเพิ่นย้ำบ่ตัวเลขเพิ่นน่ะ
บ่เพิ่นบ่ลำลีได้มันแหละ
บอกที่เดียว
บ่แล้วก็บ่ลำลีลำไร
บอกที่เดียวคือตัวนี้เลย
จบ
นี่ท่านผู้ชม เลขปู่อยู่ป่าช้า817 มีบ่พ่อลอตเตอรี่มีบ่
แม่น
บ่มี
17ก็บ่มี
หมด
โอ
แล้วบัดนี้ฝันเมื่อคืนวันพระต่ออีกเด้
้ ครับ
ค่ะ
พอคืนวันพระปั๊บจื้อได้บ่ครูบาฝันว่าเจ้าของตาย
อืม
ค่ะ
ฝันว่าเจ้าของตายเฮาก็บ่ลงเนาะเฮาคุยกันนอกเฟรม
ครับ ครับ
ค่ะ
ว่าฝันว่าเจ้าของตายตอนนั้นน่ะฝันว่าเจ้าของตายตอนนั้นอายุครูบาน่ะ44ปี
ครับ
เลขมันออก404แล้วก็เลขล่างออก40
ครับ
ค่ะ
บัดนี้เฮาก็บ่เอานำบ่เป็นโตเนาะ
ครับ
ค่ะ
เคยเล่าให้เฮาก็เล่ากันแต่บัดนี้ตกแลงมาผู้นี้ล่ะผู้ลูกศิษย์นี่มาอาจารย์มาว่าเพิ่นเมื่อยว่าซั่น เพิ่นไปนั่งเอาเลขแล้วเพิ่นเมื่อยเพิ่นเลยให้มาบอกอย่าลืม47พร้อมเด้อเพิ่นว่า
อืม
อื มค่ะ บอกเป็นตัวเลยเนาะค่ะ
แม่นบอกเป็นโตมา
อืม
สมมุติว่านี่ได้วันโกน
ครับ
ตัวนี้เนี่ยวันโกน
ตัว 57เนี่ย
เออเดี๋ยววันโกน แล้วก็เขียนล่างแบบนี้
เขียนล่างให้57
อันนี้โกนคำว่าวันโกนน่ะบ่มีนี่จังซี่เลยเนี่ยในฝัน
ครับ เขียนไว้ให้ล่างสิ57
แม่นเป็นกระดาษย่อซะดอก เขียนกับตัวห่างระยะนี้ล่ะ
เอา57ล่างนะครับเราเขียนล่าง57เอา47นี่จะลงให้ FC เพิ่นอยู่บ่ครับคือจังได
อุ๊ย ตัวนี้แหละแฮ่งหัวเด็ดน่ะ
ตัวใดครับ 47
ค่ะ
เออ 47นี่แหละ
นี่บ่ 47นี่บนหรือล่าง
47ก็จักมันเป็นบนเป็นล่างนั่นแหล้ว
ท่านผู้ชมอันนี้ล่างเด้อ
ล่างน่ะคือ57เฮาเว้าตามฝันน่ะนะ
ล่างคือ57แต่ว่าครูบา47ไว้นำอีกตัวหนึ่ง นี่ครับผม
เพราะว่ามันเป็นโตเด้
เอาตัวที่เน้นบัดนี้ครับใกล้เลยที่ครูบาจะเน้นชุดใดนะครับนี่ ท่านผู้ชมเขียนลงให้หมด
เน้นก็คือว่าโค้งสุดท้ายล่ะคือมั่นใจแล้วล่ะ
ครับ
แล้ว คันอยากได้3ตัวนั่น คันอยากได้3ตัวน่ะซุมนี้มันว่าคันอยากได้3ตัวน่ะเอา0ใส่นี่ก็ได้
ครับ
เพราะว่าตาย
อืม ใส่อายุครูบาบ่
แม่นข้อยก็ ประเมินเว้นจั่งซี้ แล้วบัดนี้เพิ่นว่าอีกเป็นในๆมันก็สิว่าหลายโตอีกล่ะ
ครับ ครับ มันไกลเลยที่ครูบาให้ครูบาเน้นให้เลย
เน้นก็คือ47กับ57นี่แหละ
47กับ57 เอาให้เน้นชุดนี้ท่านผู้ชม
แม่น
นะครับ47กับ57นะครับคือว่าจับศูนย์ใส่ครูบาว่า
เด้
ศูนย์ใส่
ที่ครูบาซื้อเว้น มีซ้ำนี่ล่ะ
อืมค่ะ
ครับ
457กับ 547
เพราะว่าเพิ่นบอกนั่นมันบ่แม่น47คันอยากได้3ตัวนะให้เอา57จับใส่เอาเพิ่นว่าให้เอากลับมาร่วมกันเอากับตัวนี้
แต่ครูบาคนว่าเอาศูนย์ใส่
อืม
เพราะว่าข้อยอัน
ฝันว่า
มรณภาพ
แม่น
เอาเน้นตัวนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
แม่นๆเพราะว่า <coughs> บ่อยากให้มันเด้ อันนี้ข้อยก็เลย เอาอยากเอาใส่เพราะว่าฝันก่อนหน้านั้นมันบ่เป็นโต
ก็เลย
อืมค่ะ
เอาศูนย์ใส่นี่ครับ
นี่ฝันตอนเวลาเท่านั้นนี่วันพระนี่เขามาบอก 47
ครูบาว่า เอาศูนย์ใส่ครับ047นะครับแต่ว่าสองตัว เน้น <coughs> โค้งสุดท้ายแล้วคือเน้น
เน้นคือ47กับ 57แม่น
47กับ57เท่านั้น ท่านผู้ชม
ไผมักซุมนี้ก็หิบเอา
แต่ว่าเลขปูนี่อย่าลืมเด้อครับเขามาแล้วหางวดเลขปูอยู่ป่าช้า
แม่น เพราะว่าอัน
817นี่ครับแต่ว่า83 52 50นี่กันเอาเนาะครูบาเนาะแต่ว่าให้เน้นนี่ครับ047สองตัวคือ47กับ57ตัวเน้นเด้อท่านผู้ชมเด้อครูบาเพิ่นเน้นให้แล้ว47กับ57ตัวเน้น
แม่นๆ
นะครับ83 52 50นี่เอาเป็นตัวกันตัวร่องไปบ่ได้เน้น
เพราะตัวซุมนี้มันเป็นโตทั้งเบิดเลย
อันนี้ครูบาว่าเห็นเป็นตัวฝันเป็นตัวคือ57นี่ฝันเป็นตัว
เป็นโต บัดนี้
เขียนให้เป็นตัว
เพิ่นว่าล่างก็เฮาก็เว้าตามฝันแบบนี้แม่นบ่
ฝันว่าปู่ธุดงค์บ่พ่อปู่ธุดงค์บ่ครับ
ค่ะ
เพิ่นธุดงค์เพิ่นไปเอาเลขในถ้ำกับลูกศิษย์ครูบาจักย่างไปไสก็เลยไปพ้อเพิ่นพอดี
ครับ
พู้นเด้อตัวดีอยู่ทางหลังพู้นเลาทรงเมื่อยแหม
อืมค่ะ
ลูกศิษย์ก็จกออกมากระดาษจกออกมาจากยามก็เป็นแบบนี้
เอาตัวเน้นท่านผู้ชม เน้นนะครับตัวเน้น นี่เน้น เน้นครับ เน้น 047 47 กับ 57
แม่น
นะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่ามักเลขปู่อยู่ป่าช้านะครับ ย้ำเลขปู่อยู่ป่าช้า 817
เพราะว่าลาวเข้ามาหลายงวดอะ คันสิเอาลงพยานมันหลุด โอ้ย เลขมันเข้าจังมาบอก มันพาเข้าอีก บัดนี้เฮาก็ลองฟังอีก มันพาเข้าอีกอะนะ
ครับปู่
แต่ปานนั้นคนก็ยังคอมเมนต์ว่า โอ้ย มาฮอดเฮามันสิถืกบ่
ค่ะ
ครับ
เขาก็ย้อนย่านเขาว่าจังซี่ เฮา
โอ้
เพราะว่ามันหลายงวดแล้วเนาะค่ะ
มักปู่นี่ มักสาธุนี่ บ่าวเฒ่ามักเลขปู่อยู่ป่าช้านี่ท่านผู้ชมครับ 817 หางเดียว แต่ว่าของครูบานะครับ โค้งสุดท้ายนี่ย้ำคือ 047 47 กับ 57 ด้วยครับ ตัวเน้นเนี่ย ล่าง เน้นล่างเลย 57 นี่ ครูบาว่าฝันว่าเพิ่นบอกล่างเลย บอกเขียนให้
แม่น เขียน
เขียนให้ล่างเลย
ล่าง แต่บัดนี้เพิ่นว่านั่น ฟังดีๆ เด้อ
ครับ
อันศูนย์นี่ เพิ่นบอกน่ะ 47 ซื่อๆ อย่าลืม 47 พร้อมเด้อ คนเก่าน่ะมาบอก แล้วบัดนี้ครูบาก็เลยฝันว่าเจ้าของมรณภาพไปซื้อ ก็เลยเอาศูนย์ใส่หนามันบ่มี
ศูนย์ใส่ ครับผม
แต่ปกติก็บ่เอาที่ก็เอาเท่านี้ก็ได้
47 กับ 57 ถ้าบ่เอาศูนย์ใส่ท่านผู้ชม
ดักบน สองตัว ดักล่างเว้น
ครับ
มันสิเป็นคือจัง 92 น่ะ
ครับ
ค่ะ
มันไปออก
แต่ว่าถ้าเลขปู่อยู่ป่าช้าเพิ่นบอกทีเดียวคือบอกแล้วบอกเลย
บ่ เพิ่นบ่ลำไร
บ่ลำไร เอาท่านผู้ชม
ไปถามเพิ่นก็เว้าให้
นี่ครับ
มันบ่
ครูบาเพิ่นย้ำให้เลยว่า ปู่เพิ่นให้มาแล้ว คือว่าเพิ่นจะบ่เว้าอีก ครับ 817 เด้อ ผู้ใดมักเลขปู่อยู่ป่าช้า ห้างวดแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่เว้นแต่ที่ 57 นี่แหละ
ครับ เอาเบิ่งลอตเตอรี่
มันเอามาจังซี่ก็จังซี่วะ
เป็นคักนะครับ 57 ล่างเนาะครูบาเนาะ
จักล่างจักบนแล้ว เฮาก็เว้าตามฝัน
แต่ในฝันมันเขียนให้ล่าง
มันเป็นจังซั่น
เอาครับท่านผู้ชม
ลอตเตอรี่
เพิ่นก็เลยว่าอย่าลืม 47 พร้อมเด้อ
เอาครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับครูบา
ครูบา
ฮะ
ครับว่าพี่
ลอตเตอรี่ครูบา
ที่เป็น
โอ้ 857 นี่แหละค่ะ งาม 857 957
เอาท่านผู้ชม
จะเอาอยู่งานศพเด้
ค่ะ
เคยถืกสามตัวหน้าก็เลยประมาณ
เอาไปงานมื้อนั้นบอกครูบา
แม่นๆ
แคปหน้าจอท่านผู้ชมครับ นี่ครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ถ้าผู้ใดมักชุดที่ครูบาให้ต่องวด 783 752 นะครับ 83 52 50 ครับ โค้งสุดท้ายครูบาว่าให้เป็นตัวรอง ให้มาเน้นตัวนี้ครับ 47 57 เด้อครับท่านผู้ชม สามตัวจับใส่ 047 แต่ว่าครูบาเน้นที่สองตัว 47 กับ 57 นะครับ แต่ว่าในความฝัน ฝันว่าเพิ่นเขียนว่าให้ล่าง 57 เขียนให้เป็นตัว เลขปู่อยู่ป่าช้านะครับ เข้ามาแล้วห้างวด ปู่เว้าแล้วเว้าทีเดียวบ่เว้าอีก ครูบาว่าเน้นให้เลย 817 บ่ลำไรว่าซั่นครูบาว่า
กับอีกตัวหนึ่งนี่ครูบามัก
ใส่ครูบา
นี่
ครับผม เอา 547 ผู้ใดมัก
มันมี
จับใส่ เอากราบขอบคุณขอบคุณครูบาท่านผู้ชมนะครับ ครูบาว่าให้มาด่วน
ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ตามที่บ่าวเฒ่าเพิ่นสรุปให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชม แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ